สวัสดีครับ อยู่กับผม MSK นะ เกม Marvel Snap วันนี้ก็อยู่กับ deck Silver Patriot นะครับ deck สุดโหดที่มี Win Condition หนึ่งสองอย่าง คือ Patriot แล้วก็ Silver Surfer นะครับ อธิบายการ์ดไวๆกันก่อน คือ deck เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวที่มันไม่มี ability นะก็แล้วก็ตัวที่มันมี ability เริ่มจาก Wasp ก่อนนะครับ Wasp เป็น drop ศูนย์พลังหนึ่งที่ไม่มีความสามารถ Squirrel Girl ครับเป็น drop หนึ่งพลังหนึ่งที่เสกกระรอกสองตัวที่ไม่มีความสามารถ Misty Knight ครับ drop หนึ่งพลังสองที่ไม่มีความสามารถ Mister Sinister ครับ drop สองที่จะเสกร่างโคลนที่ไม่มีความสามารถออกมา Shocker ครับ drop สองพลังสามไม่มีความสามารถเช่นกัน แล้วก็ Silver Surfer นะครับที่จะเป็น drop สามพลังศูนย์จะมอบพลังบวกสามให้กับการ์ด Energy Cost สามทุกตัว การ์ด Energy Cost สามเราก็จะใส่มาเป็นสี่ใบนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย Patriot แน่นอนว่า deck เราเนี่ยใส่ตัวไม่มีความสามารถไปเยอะๆ Patriot เนี่ยก็ buff แบบกระจุยกระจายนะครับ มอบบวกสองให้กับตัวไม่มีความสามารถทุกตัว Brood ครับ ตัวนี้เป็นตัวกุญแจสำคัญของ deck เลยที่ทำให้ deck นี้มันเกิดขึ้นได้และเล่นได้นะครับ Brood เนี่ยเสกร่างปลอมที่เป็น Brood สองตัวนะครับ Broodling นะมันเป็นตัวธรรมดาเหมือนกัน แล้วก็เป็น cost สามด้วยแน่นอนว่าตัว Brood เนี่ยมันจะได้ buff จากทั้ง Patriot แล้วก็ Silver Surfer นะครับเลนไหนที่เราลง Brood ไปเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเลนนั้นเนี่ยจะเป็นเลนที่เราค่อนข้างที่จะชนะละจะการันตีละ Debris ครับ เป็นได้หลายอย่างนะ คือเสกก้อนหิน สองตัว แล้วตัวเองเป็น cost สามด้วยนะครับ ได้รับจาก buff จากทั้ง Patriot แล้วก็ได้รับ buff จากของ Silver Surfer นะ แล้วก็เป็นตัวที่ใช้ในการขัดแข้งขัดขาของฝ่ายตรงข้ามด้วยทำให้เลนเขาตัน แต่ว่าเราอ่ะจะเป็นฝั่งที่ได้เปรียบเพราะเราอะ rock rock ของเราเนี่ยครับเรา buff ได้ Cyclops ครับเป็นตัว drop สามธรรมดาไม่มีความสามารถ แต่ว่า stat ดีด้วย แล้วก็ Blue Marvel ครับ Blue Marvel นี่เป็นตัวต่อเนื่อง ซึ่ง deck เราก็จะมีตัวต่อเนื่องเป็น Patriot ละ มี Blue Marvel ละ และแน่นอนอีกตัวที่เราใส่มาเป็น Onslaught ครับ Blue Marvel ก็จะมีประโยชน์ในการ buff พวกหินจาก Debris ด้วยนะ แล้วก็ combo กับ Onslaught มันก็จะเป็น win condition แบบน้อยๆ ให้เราอีกอันนึงนะครับ เท่ากับว่าเราเหมือนมี สองจุดห้า win condition สองจุดห้า win condition ก็มา combo deck นี้นะครับ คร่าวๆก็คือ ไม่มีอะไรมากเลย turn หนึ่งเราก็ลง drop หนึ่ง drop สอง drop ศูนย์อะไรของเราเราอยากลงอะไรก็ลงไปครับ แล้ว turn สามเราเล่น Brood แค่นั้น แล้วสุดท้ายเราค่อยไปตัดสินเกมด้วย Silver Surfer หรือ Patriot นี่คือ combo ที่สุดละ ไม่มีอะไรมากเลยง่ายๆ ถูกปะแล้ว Onslaught ก็เป็นตัวแบบ Cherry on top นะครับ ที่จะเพิ่มพลังให้เราได้อีกชุดหนึ่ง ส่วนการ์ดที่ทดแทนได้นะครับ ก็คือข้างล่างนี้เลยนะ มี Mister Fantastic Wave แล้วก็ Mystique นะครับ ลองเอาเข้าไปดูใน deck นี้นะ Wasp กับ Debris เนี่ยผมว่าเปลี่ยนออกได้นะครับ แทนด้วย Mister Fantastic หรือว่า Wave หรือว่า Mystique ได้ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มี Wasp กับ Debris นะ แต่อย่างอื่นเนี่ยขอให้คงไว้นะครับ ค่อนข้างสำคัญ เดี๋ยวเราไปชม gameplay กันเดี๋ยวครับ Let's play ครับผม เจอกับ Damian Day แล้ว โอ้โห มือเปิดของผมแบบยอดเยี่ยมมากนะครับ ผมมีทั้ง Squirrel Girl Mister Sinister Brood แล้วก็ Silver Surfer คือเนี่ยผมเลือกได้หมดเลย แต่ผมจะเล่น Squirrel Girl ไปก่อน ผมอาจจะเล่นที่ Dark Dimension นะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่รู้ว่าเรา deck อะไร location ที่สองเปิดมาเป็นนิวยอร์ก ซึ่งไม่ใช่อะไรที่ดีสำหรับเราเท่าไหร่นะครับ เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบ <laughs> ผมขอเล่น Mister Sinister ที่ทางขวามือแล้วกัน อืม อย่างน้อยเราเหลือที่ไว้ลง Brood นะครับ โอเค turn สองเขาเล่นการ์ดทางซ้ายมือ เราต้องระวังไว้ว่าเป็นอะไร ยา น้ำตกนักรบ ผมน้ำตาจะตกว่ะ คือน้ำตกนักรบเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่ดีสำหรับเราเท่าไหร่ ผมอาจจะเล่น Silver Surfer หมอบไปนะครับ ให้เขาไม่รู้ตัวว่าเราเป็น deck อะไร อ่ะ เราเล่น Silver Surfer หมอบไปครับ เพราะว่ามันเปิด มันเปิดท้ายเกมอยู่แล้วนะ เขาจะทำลายผมสักวันหนึ่ง ตรงทางขวา Brood ไปครับ แล้วเดี๋ยวเรา Blue Marvel กับ Onslaught ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า deck เขาเป็นอะไร แต่ deck เขาเป็น ถ้าดูอย่างเงี้ย โอ้โห เขาทิ้งกัปตันมาเวล โอเค เขาเป็นเฮล่า แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเติมขวามาเนี่ย ขวาผมแตกกันนะครับ เพราะงั้น เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องไปสู้ขวาละ สู้ยาก เราสู้ได้แค่ซ้ายกับกลาง ขวาเนี่ยเดี๋ยวไว้ก่อน ค่อยคิดว่าจะสู้ได้หรือเปล่า เขาปล่อยเลยอ่ะ เอือน่ากลัวมาก น่ากลัวสุดๆ การปล่อยเลยของเขาเนี่ยมันอันตรายมาก <laughs> ทำยังไงดี ผมจะตัวแย่วะเนี่ย เราย้ายซินิสเตอร์มาตรงนี้ดีกว่านะครับ ผมกำลังคิดว่าระหว่าง Patriot ตรงกลางเนี่ยเราไหว พันเปอร์เซ็นต์ เราขาดแค่ ขาดแค่สองเลนเองอะ อ่ะผมไปอย่างนี้แล้วกัน อย่างน้อย ซินิสเตอร์ผมตายแทนวอฟ อืม เอ้ย ไม่ใช่ดิ วอฟตายแทนซินิสเตอร์ ก็ไม่ได้แย่แต่เขาเฮล่า ผมมั่นใจ แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เขาดันได้ Dark Dimension เนี่ย โอเค ซิลเวอร์ กลางเนี่ยโอเคแล้วครับ ขาดสองเลนครับ เขามีกัปตันมาเวล มอร์เบียส เลดี้ซิป ทิ้งหนึ่ง แล้วก็เป็นเฮล่าหรือเปล่า เฮล่าครับ ชุบสอง โอเคอยู่นะ เพราะว่ากัปตันมาเวลบินไปก็ เท่านั้นอ่ะ จี จี ครับผม Victory ผมบอกเลยว่า deck นี้มันโหดมากนะครับ มี win condition แบบสองทางเลยอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้อ่ะ meta มัน shift นะครับ จากคนที่เล่น Silver Surfer ธรรมดาก็จะหันมาเล่น Silver Surfer Patriot กันนะ เพราะว่ามันแก้พวก Leech แก้พวกอะไรอย่างนี้ได้ด้วย โอเค เอ่อ ผมลงเป็นจ็อก อ่า ช็อกเกอร์ไป โชว์เอฟเฟกต์ทีหนึ่งก่อน อืม ช็อกเกอร์ซ้ายเหรอ ช็อกเกอร์ซ้ายแล้วกันนะครับ ขอคิดก่อน ลิซาร์ด ถ้าเราเอา safe นะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราลงเป็น Patriot ไปก่อนเลย หรืออาจจะลง Brood ขวาไปเลยก็ได้นะครับ ยัดโหดๆคือตอนนี้ผมคิดว่า deck เขาเนี่ยอาจจะเป็น Leech นะครับ Leech Leader Patriot ไปเลยก็ดี เดี๋ยวขอดูแนวโน้มก่อนแล้วกันนะ แต่ผมว่าผม Patriot ว่ะ ไม่งั้นโดนใบ แล้วเราไม่มี turn เล่นแล้วนะครับ โอเค ดีที่ผมรีบเล่นนะ เพราะว่าน่าจะชัดเจนนะครับ ไม่ใช่แค่ชัดเจนธรรมดา มันคือแจ่ม มันคือแจ่มแจ้งมากว่ามันใช่นะครับทุกคน มันใช่แน่ๆ สิ่งที่เราจะทำต่อไปคือการยัดหินไปครับ ผมคิดว่าเราต้องยัดหินนะ ตัวทุกตัวของเราโดนใบ้แล้ว แต่เราชนะด้วยหิน เพราะว่าเขา reach turn นี้แน่นอน ถ้าเขาไม่ reach เราก็ยังต่ออายุให้เราเล่น Blue Marvel กับ Onslaught ได้ โอเค อืม อย่างนี้ยังดีอยู่ เรา Blue Marvel Onslaught ได้แต่ขวาเราจะไม่ชนะเนาะ ขวาเราขาดอีก จริงๆตัวนี้ลบไปสามได้เลยนะครับ ขวาเราขาดอีกเจ็ด เจ็ดไม่ยากเท่าไหร่ เราเติมสามปุ๊บ turn หน้าเราสามารถเล่น Misty Knight หรือว่า Cyclops ก็ได้ ผมว่าผมเล่นอย่างนี้เพื่อความหลากหลายนะครับ อืม โอเค turn สุดท้ายเราค่อยเลือกว่าชนะยังไง เขาทำอะไรผมไม่ได้แล้ว อันนี้ขาดสี่ ขาดห้า ก็ลงไปครับ ไม่มีอะไร ลำบาก ผมอาจจะลงเป็นบรูด ซินิสเตอร์นะ ซินิสเตอร์ผมว่า ตรงกลาง โอเค ชนะละ คือ มันชนะแบบ อย่างเงี้ย มันจะชนะอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะสบายมาก เพราะว่าเรามี win con ที่หลากหลายนะ แค่ Patriot ตัวเดียวก็ทำเขาปวดหัวแล้วอะ แล้วมี Silver Surfer ที่จะเป็นท่าปิดอีกท่าหนึ่งอะ เดี๋ยวไปกันต่อครับ Astro Astro อีกแล้วเหรอ ดาราประจำคลิป คือเราก็เจอกันบ่อยมากนะ แล้วก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ อย่างนี้ curve curve เรายังไม่แย่เท่าไหร่ โอเค ผมอาจจะพิจารณาในการเล่นเป็น Mister Sinister แล้วกันนะครับ โอ้ย โดน Scorpion เหมือนเขาจะเป็น Cerebro สองเลยว่ะ ถ้าผมรู้ว่าเขาเป็น Cerebro สองเมื่อไหร่ผมจะ snap เลยนะ เพราะว่า Cerebro สองถ้าโดนอันนี้ไปสู้เราไม่ได้นะครับ Debris ไป ก้อนหินดีกับเราเสมอ น่าจะใช่นะทุกคน ขอดูตัวตรงกลางก่อน ก้อนหินดีกับเราเสมอ <laughs> โคตรโทรเลย แต่ผมอะเอากลางคืนได้เสมอถูกปะ เอา เอากลางคืนได้ตลอดนะครับ แล้วเขาเป็น deck Cerebro สอง ก็ snap ได้เลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เพราะเราลง Patriot อยู่แล้ว ผมจะ Patriot แล้วก็ Patriot อ่ะ แล้วก็เล่นกลางแค่ครั้งเดียวนะครับ โอ้โห Crossbone แต่ Crossbone ของเขาจะลงกลางไม่ได้ถูกปะ เขาจะต้องทวงคืนหลายเลนหน่อย ทางซ้ายเนี่ยเขาจะขาด power อยู่ค่อนข้างเยอะ อ่ะ ผมเอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอา power ห้ามาได้ Crossbone จากไหนวะ Crossbone ไม่ได้จากไอ้นี่นี่หว่า Crossbone เขาใส่มาเอง แสดงว่าเขาไม่ใช่ deck ที่ผมคาดหวังหรอ ตายแล้ว เขาไม่ใช่ deck ที่ผมคาดหวังวะ เออ ไม่เป็นไร ผมยังยึดมั่นในการเล่นเหมือนเดิม คือตรงกลางเนี่ยผมเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ผมมี play เดียวที่จะแพ้คือผมโดน Enchant แต่ว่าไม่ก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้น เราจะลง Patriot กลางครับ แค่ครั้งเดียวพอนะ อย่าลงหลายครั้ง คือถ้าเราลงหลายครั้งเนี่ยเราจะดึงไททาเนียมาแล้วส่งไททาเนียกลับ ชนะอีกแล้ว ยอมแพ้อีกแล้ว <laughs> อาจจะเล่นให้ดูหลายเกมหน่อยนะครับ เพราะว่ามันโหดมากแล้วก็คนก็ยอมแพ้กันเยอะนะ ยังไม่ได้โชว์ Silver Surfer เลยนะ นี่แค่พลังของ Patriot นะ สามเกมแรกที่เล่นไป ผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมจะเดรบี turn หน้าเลย ยังไม่รู้ว่าเขาเป็น deck อะไรนะ เกมนี้เราอาจจะเล่นช้าได้ คือเรารอก่อน รอจังหวะก่อน turn สี่เราค่อยเล่น drop สามพร้อมกับเดบี อ่ะ ผ่านก่อนนะครับ อืม น่าสนใจที่จะ snap นะ ผมเล่นเดบีกลางมาเลยเพื่อแจกหินแบบเยอะมากว่าผมมี Patriot อยู่บนมือ คนมี Patriot ได้เปรียบเสมอนะครับ เราเก็บ Patriot กับ Silver Surfer ไว้เล่น Sinister London นิสัย <laughs> อืม my friend ผมบรูดไปแบบเต็มที่ไหม บรูดไปเลยไม่เคยจะแคร์ แล้วก็ตัวที่เราจะเล่นต่อไปนะครับ ก็คือ Patriot Blue Marvel Silver Surfer ตามนั้น อืม ผมว่าโอเคแหละ ผมจะไม่เล่นตอนนี้ไหม ผมรอเปิด รอเปิดตัวทีหลังไหมครับ ผมกลัวโลกมากเลย ผ่านนะครับ เด็กอะไรไม่รู้อ่ะ ว้าว น่าจะยังโอเคอยู่ เขาจะ Silver Surfer สองทีนะ โอ้โห เขา Silver Surfer หลายทีเกินไปวะ เดี๋ยวผมคิด power เล่นๆนะครับ ขวาเนี่ยเขาไม่เอาละ เขาเอาแค่กลาง เขาเอาแค่กลางเนี่ยเขาจะปั๊มกี่ที หนึ่งที สองที เด้งขึ้นมา สองที ตรงนี้เป็น สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เบิ้ลอีก สี่ที สี่ สาม สิบสอง สิบเอ็ด บวก สิบสอง สิบเอ็ด บวก สิบสอง แป๊บนึงนะ คิด power ใหม่ก่อน เขาลง Silver Surfer ปั๊มสองที บวกหก แล้วก็ปั๊มอีกสี่ที สี่ สามสิบสอง บวกหก บวกสิบสอง บวกสิบแปด เลนนี้เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ผมปั๊มได้หลายทีเหมือนกัน คือผมก็ Silver Surfer สองที มี Patriot ด้วย ได้ปะ ผมว่าผม ผม ผม ผมว่าผมไหวนะ เดี๋ยวขอคิดเลขก่อน คิดไม่ทันว่ะ ตรงนี้บวกสอง Silver บวกสามบวกสามบวกหก ถึงปะ อืม เกือบถึงแล้วมั้ง ลองดูนะครับ ไม่เสียหาย แปดคิว เขาเล่นแค่เลนเดียวอะสิปัญหา เขาจะออกขวาเหรอ Gambit โอ้ my god no โอ้ โอ้โห หมดบอร์ดว่ะทุกคน โอ้โห Gambit แม่ง ไหวปะ อ้า <laughs> จี จี โอ้โห เซอร์ไพรส์มากเลย แต่น่าจะมี Silver Surfer ด้วยนะครับ deck นี้น่าจะใส่มา หายากนะที่เราจะทำ combo หว่อง Mystique และ Gambit ติด นี่คนนี้คือใจกล้ามาก แต่ก็ยังพ่ายแพ้กับ Silver Patriot ของผม win rate ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับ เจอกับ Real Show ผมต้องหาสักคนมาโค่นผมปะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะดูโฆษณาเกินความจริงไปหน่อย แล้วก็ location ที่ออกมาเป็น Negative Zone นะครับ ไม่ดีสำหรับเราเลย อ่ะ ผมเจอละ เจอคนที่จะโค่นผมละ โอ้ ไททัน ไททันก็ไม่ดีกับเรา ไม่มีอะไรดีกับเราเลยนะครับ เขา เฮ้ย แต่ แต่ถ้าเขาเปลี่ยน location ให้เราเนี่ย โอเคนะ ไม่ใช่ว่ะ เหมือนเขาจะเป็น deck คล้ายๆเรา คือผมว่า Patriot อยู่แล้ว แต่ถ้าเรา Patriot เร็วไปเราจะเจอ Rogue นะครับ อืม snap อีกแล้วเหรอ ผมผ่านไปก่อนผมอยากดูเชิงว่ะ เราไม่ต้องรีบนะครับ เกมมีเจ็ด turn แต่ผมน่าจะลง Brood ขวาแน่ๆ แล้วก็ Patriot ซ้าย โอเค เราสู้ Brood ที่ตรงกลางไม่ได้แล้วนะครับ เรา Brood ขวาไป ให้เรายึดขวา เรายึดขวาแล้วเราก็ยึดซ้ายด้วยเกมนี้ คือการผ่านดูเชิงก็เป็นอะไรที่ดีนะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผม debris ก้อนหินไป เรายัด เราพยายามให้ทางขวาเนี่ยเขาเล่นได้ไม่เยอะ ผมรู้สึกแบบนั้น ควรจะ เอ debris กับก้อนหิน ผมเลือก debris มาทางทางซ้ายแล้วกัน เรายัดให้เต็มไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเราต้อง warp ไป warp มีค่ามากกว่าก้อนหิน แล้วเดี๋ยวเรามี Silver Surfer นะ เล่น Blue Marvel ไป ทางซ้ายเขาน่าจะปล่อยทิ้งนะครับ เขาจะเหลือแค่โจทย์ของเขาคือทางขวานะ โจทย์ของผมคือทางซ้ายกับขวา เราต้องชนะซ้ายกับขวา กลางเนี่ยผมไม่ไหวแล้ว โอ้
I am Iron Man. I am Iron Man.
ยังโอเคอยู่ แต่เราไม่ได้ เราไม่ได้ Silver Surfer นะครับ ถ้าได้ Silver Surfer เนี่ย น่าจะสู้ได้ เราลง Patriot มามันก็แค่เป็นเท่าไหร่ เอ แต่ถ้าเขาไม่มี Silver Surfer เหมือนกันก็น่าลุ้นนะ น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะ เราลอง Patriot ตรงนี้ได้อีกหกนะครับ สิบเจ็ด ตรงกลางเราบวกเหมือนกันอะ ตรงกลางเราบวก บวกหก เราแพ้แค่ Silver Surfer กับอะไรสักอย่าง อ่ะลองดู สี่คิวไม่เสียหายนะครับ จะได้แพ้ให้ดูบ้าง เพื่อให้รู้ว่าแพ้ได้ deck negative ก็จะเป็น deck ต่อไปที่ผมเล่นนะครับ อายเอ้ย โดนขโมย คือเรากะแล้วนะครับ ว่าเขาต้อง Rogue ตั้งแต่ต้นเกมนะ แต่ทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ มันก็ต้องเล่นนะครับ ไม่มี play อื่น เจฟรี เอาจริงๆในตาที่แล้วนะครับ เราก็มี play ที่จะพอสู้ Rogue ได้เหมือนกันนะ ก็คือเราเก็บตัว ongoing ของเรานะครับ ไว้ลง turn สุดท้าย แบบไม่ลงอะไรเลยนะ ลง turn สุดท้ายแล้วก็บอร์ดเราต้องแพ้นะครับ แต่ว่าผมคงทำไม่ได้ขนาดนั้นนะ ผมคงต้อง <laughs> ผมทำได้เท่านั้นจริงๆอะ ในเกมที่แล้วมันลำบากมาก มันไทยมากนะครับ อย่างนี้ลำบากมาก ผมจะผ่าน turn ไม่เล่นกระรอก Snap ไปเล่น Patriot ไปครับ เราจะได้สองคิวนะอย่างน้อย น่าจะเป็นไดโนหรือเปล่า โอ้ อาจจะเป็นกาแล็กตัสแต่ว่าเขาไอ้นี่ไม่ได้แล้วนะครับ เต็มที่คือเขายัดกอบลินมาให้ผมอะอันนั้นก็คือแย่เหมือนกันอ่ะลองดู Professor Wheelchair Are you sure? ชัวร์เหรอ Professor Wheelchair ผมว่าเขาไม่มีการ์ดอะไรที่จะเพิ่มตรงกลางกับทางซ้ายได้ จี จี เจอกับ Doom ดี จี นี่น่าจะเป็นเกมสุดท้ายของผมแล้วนะครับ น้ำตกนักรบ โอ้ my god no น้ำตกนักรบเป็นอะไรที่จะร้องไห้ ยังไงเราก็ Squirrel Girl ไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน เพราะว่ากระรอกตัวนี้ผมไม่ได้แคร์เท่าไหร่นะ ผมแคร์ตัวที่มันไม่มีความสามารถมากกว่า โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เรารีบเล่นนะครับ ผ่านไปก่อน เราเล่นอะไรไม่ได้มาก เทอร์หน้าผมจะเล่นวอล์กกับการ์ดที่ขึ้นมือมา โอ้เขาไม่ชูริ เราเล่นไว้เรียนเดียวกันไหม ควรจะนะ เผื่อว่าบรูดมา อีโบนี่มอนะครับ แต่โดนใบ้อะสิ ไม่ใช่อีโบนี่มอที่ เป็นอีโบนี่มอที่ดีนะ ไม่ใช่อีโบนี่มอที่แย่ ซ้ายสุดเนี่ยผมกะจะเล่น Silver Surfer กับ Patriot ดีไหม เลนกลางผมยัดบรูดไปเลยนะครับ อาจจะพอ ได้อยู่ เดบรีย โอเค ผมต้องปัดให้ทางซ้ายมัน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 ถึงอะมันถึงปะ อันนี้บวกอีกสองเป็น เป็นแปดเป็นเก้านะครับ เก้าบวกอีกหก ไม่พอว่ะ เวรกรรม พลังเยอะจัดว่ะ ตัวนี้ Taskmaster มาเราแพ้ เราแพ้แค่ Taskmaster นะ พลังผมไม่พอจริงเหรอวะหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหก เก้าบวกหกไม่มีทางพอ เพที่พอคือเพนี้ไหม อันนี้บวกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เป็นสองสองสอง บวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกอีกหกเป็นสิบแปด เล่นทางขวานะ แล้วก็ Silver Surfer ซ้าย โอเค ได้อยู่ ยิ่งเลสเกายิ่งได้เลย จี จี dude Well play but not enough อืม เข้มๆ ผมก็ขอสรุป deck นี้นะ เป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็มี win condition ที่ สอง อย่างเลยคือ Silver Surfer แล้วก็ Patriot นะ เล่นไม่ยากด้วย ก็แค่ลง drop หนึ่ง drop สอง ของเราไปนะ ถ้าขึ้นมือ drop สาม ก็เป็น Brood นะครับ แล้วก็ Debris ให้ยึดเป็นหลักนะ สอง ตัวนี้ก่อน Cyclops แล้วก็ตัวใหญ่ๆ เรามีแค่ Blue Marvel กับ Onslaught นะครับ ถ้าเจอ location อะไรที่มันไม่เอื้ออำนวยในการเล่นอย่างพวกลบพลัง หรือว่าเล่นได้ตัวเดียว หรือว่าไม่ให้ลง drop หนึ่งถึงสามเงี้ยก็อาจจะต้องพิจารณายอมแพ้ไปนะ แต่โดยหลักรวมๆแล้วเก่งมาก ผมให้ deck นี้ไปที่ แปดเต็มสิบ ครับ ลองเอาไปเล่นกันได้นะ มันปรับแต่งได้หลากหลายทางนะครับ คุณจะใส่ wave มาก็ได้ไว้แก้พวก deck negative นะ หรือคุณจะใส่ drop สามเก่งๆ อย่าง Maximus ก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าอยากจะเอาอะไรเข้ามาใน deck นะ เพราะนั้นวันนี้ผมลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่
อย่าลืมเติมเกม Marvel Snap นะครับ นึกถึง Elastic Shop รวมถึงเกมอื่นๆด้วยนะ ราคาเป็นกันเองมากที่ ไลน์ at Elastic Shop